รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ
สวัสดีครับ
คือเราสองคนเนี่ยค่ะ
ครับ
กำลังตามหาร้านอาหารฝรั่งในย่านนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉัน
มันจะไม่มีเหรอเจ๊
ฉันเห็นคำว่าฝรั่ง
ไหน
นี่ไงผัดไทยฝรั่ง
ผัดไทยฝรั่ง
เฮ้ย ใช่แล้วล่ะ
งพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตามแตง ขนมหม้อแกงราคา
ไหน
นี่ไงผัดไทยฝรั่ง
ผัดไทยฝรั่ง
เฮ้ย
Oh, สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฮ้ยใช่จริงๆ This is ฝรั่ง restaurant
No, it's a Thai restaurant with a Farang cook.
เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารไทยที่ฝรั่งทำอ่ะ
อ่ะ
คุณชื่ออะไรคะ
To Roger.
คุณโรเจอร์
นี่คือเฮียโรเจอร์และเจ๊อ้อยค่ะ เจ้าของร้านผัดไทยผัวฝรั่ง ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆ ริมถนนตั้งอยู่ที่ซอยพยอม ยี่สิบเอ็ด อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และภาพที่เห็นจนชินตาลูกค้าขาประจำก็คือเฮียโรเจอร์จะยืนขายผัดไทยอยู่หน้าเตาแบบนี้มากว่า สิบห้า ปีแล้วล่ะค่ะ
ทำไมถึงมาทำผัดไทยอะฮะ
When we moved here about sixteen years ago,
สิบห้าปีก่อน
we did nothing.
ไม่ทำอะไรเลย
We slept, got up by getting put down, come back home, sleep, go back and get put down again, and nothing, nothing. And then
กินแล้วนอนกินแล้วนอน
we decided, she decided, the wife decided,
ชี้ก็เลยเลยตัดสินใจทำหลังจากที่กลับมาแล้วนั่งนั่งนอนนอนไม่สนุก
ใช่กินแต่ก๋วยเตี๋ยวเช้าก็ไปกลางวันก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกลับมาก็นอนดูทีวี ไม่รู้จะทำอะไรไม่มีเพื่อนเลย
ทุกวัน
หลังจากกินกินนอนนอนอยู่พักหนึ่งเจ๊อ้อยก็เลยชวนเฮียโรเจอร์เนี่ยเปิดร้านขายผัดไทยค่ะ เนื่องจากทั้งคู่เคยเปิดร้านขายอาหารไทยที่รัฐโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกามาก่อนแล้ว ซึ่งช่วงแรกก็ตระเวนออกขายตามตลาดนัดก่อนค่ะ
เมื่อก่อนนี้ตอนป้าออกตามตลาดนัดแล้วป้าเหนื่อยก็เลยไปเช่าตึกอยู่ที่ตรงแมนฮัตตันเนี่ยตรงตรงเนี่ยแมนฮัตตันไปเช่าตึกเดือนละหมื่นก็ลองเปิดร้านอะผัดไทยอย่างเดียว
She always, always had a place to go. Well, at the time, I couldn't cook the pad thai.
เขาก่อนนั้นยังทำไม่ได้ไงเขาไม่กล้า ทำ
So I said, hey, you gotta teach me how, so if you have to go somewhere, we can still cook.
บางทีป้าจะไปธุระไปซื้อโน่นซื้อ
And,
นี่แล้วเขาทำเองไม่ได้ลูกค้ามาสั่งก็เลย
and like I said before,
สอนให้เป็น
since then, I do all the cooking. Yeah,
อ่า
but now I realize Thai people like to see a Farang work. They like the idea, oh, cooking pad Thai, you know, cooking Thai food. Oh, that's,
การ
to me, that's something for 'em to see.
การเป็นกุ๊กของคุณโรเจอร์ก็คือว่าเปิดร้านอาหารแล้วภรรยาไม่อยู่ตลอด ออกไปซื้อของออกไปนู่นไปนี่ ก็เลยต้องทำใช่ไหมฮะ
ต้องเรียนรู้
และนี่คือจุดเริ่มต้นของผัดไทยฝรั่ง เรียกว่ายืนผัดจนเชี่ยวชาญกว่าจะได้แต่ละจาน ต้องชั่งตวงวัดด้วยสูตรที่คิดเองทำเอง จนทำให้รสชาติเหมือนเดิมทุกจานที่ผัดค่ะ ถูกออกถูกใจลูกค้ามายาวนาน แต่ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ แทนที่จะเงียบ กลับมีเมนูยอดฮิตถูกใจวัยรุ่นเอามากๆ จนถูกแชร์ในโลกโซเชียลว่าอร่อย นั่นก็คือผัดไทยชีส
อุ้ย
ผัดไทยชีส
จ้า
เจ๊
ผัดไทยแล้วใส่ชีสนะ
ใช่
เป็นยังไงวะ
เข้ากันเหรอ
นั่นสิคะ มันจะเข้ากันได้ยังไง ไปดูกัน
ใส่ไข่ใส่เครื่องตั้งไข่ไข่มีอะไรบ้างคะกุ้งแห้งกุ้งแดง
หัวไชโป๊อะหัวไชโป๊ เอาอย่างที่มันแห้งอันนี้สี่ร้อยห้าสิบมันไม่เค็มมันเบามันแห้ง
ตัวเล็กๆอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตามตลาดทั่วไปอะเจ๊เค็มปิดเลยนะ
เค็ม
เออ
มัน
ฟิตแล้ว
ทำไมอ่ะ
จะเค็มมากนะกุ้งแห้ง
ใช่แล้วแฉะด้วย
ต้องเลือก
อะแสดงแต่ที่ร้านอะแม่บอกว่าแม่คัดหมดเลย
ใช่ ใช่แม่ซื้อของแพงเกรดเอมา
แล้วก็ใส่กุ้ง
เคล็ดลับก็คือผัดเครื่องเคราให้เข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นค่อยใส่เส้นลงไปผัดแบบนี้
แล้วเส้นลง
เส้นลงแล้วก็ใส่น้ำ น้ำซุป
ซุป
น้ำเปล่าเอาน้ำซุป
น้ำซุป
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จาก
What is this คุณโรเจอร์
This here is our pot Thai sauce.
ผัดไทยซอส
น้ำตาลน้ำปลา พริกป่น
Hey.
น้ำตาลน้ำปลาพริกป่นแล้วก็น้ำมะขามสูตรเรา
น้ำน้ำมะขามผสมอ่าแล้วก็ จ้ะสุด
อ่า
พระเอกของท้องเรื่องจะลงไปแล้วนะจ๊ะนี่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 เป็นไง
นี่ ก่อนที่จะใส่นะเขาเอาชีสไว้ข้างล่างก่อนด้วยนะ
อ่า
อ่ะ ชีส
แล้วก็ชีสโรย
แล้วมันก็ละลายเองชีสเนี่ยท่านผู้ชมมันมีหลายเกรด มีหลายสกุลอันเนี้ยเป็นชีสแพงโมซาเรลล่าสำหรับพิซซ่าเลย ทำไมชีสถึงอยู่บนผัดไทยได้ในร้านนี้คะ
I pretty much go to seven every night.
Every day.
Talk to the girls a little bit behind the register, and they knew we, we cooked pot Thai. So we took, I took a couple samples to them one night. And oh, it's good. My side cheese?
ไม่
My side cheese?
ไม่ใส่ชีสฝรั่ง
<laughs> I, I laughed. Cheese? <laughs> On pot Thai? No way. I, I come home and told her.
ไม่เรื่องของเรื่องอ่ะเขาเย้าหรือเปล่าเขาเย้าใช่ไหมคือเขาแซว
เขาเย้า เขาเขาแซวเล่น
Maybe she
เล่น
เขาแซว
just uh,
เขาแซว
เล่น
talking
เล่น
Yeah.
just talking.
The joking with you.
แล้วแล้วมันยังไงแม่แล้วทำไมถึงได้ตกตกลงว่าต้องทำ
ก็ก็ทำชิมก่อน
เขาท้ามาก็ลองดู
แล้วให้ลูกค้าชิมแล้วก็ทำให้ลูกค้าชิมลูกค้าบอกอร่อยลูกค้าก็กินแล้วก็กลับมาสั่งก็เลยกันว่า
ลองดูเลย ไม่ตอนแรกอะ
feedback มันดีอ่ะ
ตอนแรกโรเจอร์เขาก็เขาค้าน
เขาไม่เอาไง
ก็ไม่เอาใช่ไหม
เขาไม่บอกมัน
เขาบอกว่า
คือ
เป็นไปไม่
มันเป็นไป
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ทำไม่ได้
ใช่มันมันไม่ work อ่ะ
แม่เขาอยาก present มากเลยนะครับเขาก็ทำมาเสิร์ฟก็นึกในใจอยู่ว่ามันจะเข้ากันหรือมันจะเข้ากันหรือมันจะเป็นส่วนเกินของผัดไทยหรือเปล่าเพราะคำว่าผัดไทยไงเราก็คุ้นลิ้นมากๆแต่พอกินไปแล้วคำแรกเจ๊กลายเป็นแบบว่าเฮ้ยมันว้าวอ่ะมันว้าวกลายเป็นว่าเฮ้ยมีอะไรขึ้นมาด้วย
เออ
อร่อยนะแม่กลายเป็นว่ามันเข้ากัน
ใช่
เข้ากันมากด้วย
อันนี้คือ most popular หรือเปล่าคะ
ตอนนี้พอไปแล้วถ้าคนชอบทานชีสเขาจะสั่ง
ต้องบอกว่าผัดไทยชีสเยิ้มของเขาเนี่ยจะเสิร์ฟมาในถาดเล็กๆแบบนี้ค่ะแต่ใส่ชีสเบิ้ลไปสองชั้นเลยทีเดียวทั้งรองถาดแล้วก็โปะหน้าแบบนี้ว่าแต่ราคาเท่าไหร่คะเฮียโรเจอร์
The pad thai there right now with cheese, หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาท
อร่อยไม่ต้องเติมอะไรเลย
ดีเนาะไม่เติมเลยเครื่องแบบว่าเครื่องแน่นน่ะสู้แบบผัดไทยแบบบ้านๆเลยอ่ะ
ไม่เติมอะไรเลย ไม่ต้องเติมอะไรเลย
บอกแล้วว่าไม่ต้องปรุง ดีดี ข้าว ว่าจะชิมชิมแล้วเนี่ย จริงจังแล้วนะ
จริงจังเลยครับ
จริงแล้วนะ
เออ พี่เอคะนี่ยังไม่จริงจังอีกเหรอคะคุณพี่โถเอ็นดูจริงๆว่าแต่กินผัดไทยชีสเจ๊อ้อยยังไงให้อร่อยพี่เอบอกง่ายนิดเดียวค่ะก็กินกับคนรู้ใจสิคะอย่างง่ายยังไงก็ดี แหม่อิจฉาจริงๆเชียว
เจอกันตอนอายุเท่าไหร่
สิบหกสิบเจ็ดอะ
Yeah.
ใครจีบใครดีกว่า
เสิร์ฟอาหารอยู่เกือบสองเดือนนะเขามานั่งเฝ้าทุกวันทุกวัน
ของพวกนี้หายากมากๆนะครับผมเคยมีบ้านอยู่หลังนึงติดกันนะขายไก่ย่างครับเขาก็บูชาขายดีจริงเจ๊ขายดีจริง
หายาก สากกระเบือแม่ไม้ อันนี้ลูกกอกแมว ไป นอนโรงพยาบาล
I was laying on my right side and something touched my arm.
อาทิตย์ เขาเป็นคนใจดีแม่จะเอาเงินให้ญาติเมืองไทยเขาก็ไม่เคยบ่นเพราะเขารู้ว่าเรามาจากสภาพจน
ตลาดสดพระรามสี่